จากกรณีที่เครื่องบินของตุรกีถูกกองกำลังของฝ่ายรัฐบาลซีเรียนะคะยิงตกเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เคสนี้ค่ะกำลังจะกลายเป็นข้ออ้างที่ดีให้กองกำลังนาโต้ได้เข้ามาร่วมขบวนในปัญหาสงครามการเมืองระหว่างรัฐบาลของประธานาธิบดีอาซาดแห่งซีเรียกับกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาล สงครามการเมืองในซีเรียนะคะเกิดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า สิบห้า เดือนและก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งทหารและก็พลเรือนนะคะจำนวนหนึ่งก็มีการขอเข้าไปอยู่ในตุรกีในฐานะของผู้ลี้ภัย สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ค่ะพยายามที่จะขอมติจากคณะมนตรีความมั่นคงในการส่งกองกำลังเข้าไปควบคุมสถานการณ์แต่ก็ถูกวีโต้จากทางรัสเซียและก็จีนนะคะทำให้ไม่สามารถส่งเข้าไปได้ ข้ออ้างของรัสเซียและจีนก็คือค่ะไม่อยากให้เกิดเช่นกรณีในของลิเบียนะคะที่ในที่สุดค่ะประธานาธิบดีกัดดาฟีก็ถูกกองกำลังของนาโต้ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการสมทบของกองกำลัง ยู เอ็น ไล่ล่าจนถึงแก่ชีวิต มาครั้งนี้ค่ะเมื่อไม่มีกองกำลังใดๆเข้าไปรักษาความสงบได้การต่อสู้ระหว่างกองกำลังของรัฐบาลซีเรียกับกองกำลังของกลุ่มต่อต้านก็เลยดุเดือดขึ้นทุกวันนะคะ สหรัฐและอังกฤษค่ะในฐานะของสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงที่ต้องการจะส่งกองกำลังของ ยู เอ็น เข้าไปในซีเรียก็ยังไม่สามารถชักชวนให้ฝรั่งเศสเห็นด้วยกับแนวทางนี้ได้ แต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากเยอรมันซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคง แต่ก็มีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นที่ตั้งของกองกำลังนาโต้และพร้อมที่จะให้กองกำลังนาโต้ซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ในตุรกีเข้าไปปฏิบัติการในซีเรียเพียงแต่คอยจังหวะและเวลาพร้อมทั้งเหตุการณ์เพื่อให้มีความชอบธรรมเท่านั้น และจากที่กองกำลังฝ่ายรัฐบาลของซีเรียนะคะยิงเครื่องบินรบของตุรกีตกโดยอ้างว่าบินล้ำน่านฟ้าในขณะที่ตุรกีก็อ้างว่าเครื่องบินอยู่เหนือเขตน่านน้ำสากล จุดนี้ค่ะจะเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็ได้เพราะทำให้เกิดภาวะตึงเครียดในระหว่างตุรกีกับซีเรียขึ้นทันทีจากที่แต่ก่อนค่ะทางตุรกีได้แต่รอดูท่าทีและก็คอยรองรับกลุ่มผู้ลี้ภัยจากซีเรียแต่เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นค่ะนายเออร์โดกันนายกรัฐมนตรีของตุรกีก็ได้ออกคำสั่งให้กองทัพเคลื่อนพลเข้าตรึงพื้นที่บริเวณชายแดนที่ติดต่อกับซีเรียพร้อมๆกับการทำเรื่องร้องเรียนไปยังนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาตินะคะเพื่อให้ทางสหประชาชาติเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ การเคลื่อนพลของกองทัพตุรกีไปประชิดชายแดนซีเรียครั้งนี้สังเกตได้ว่าไม่ได้กระทำไปอย่างโดดเดี่ยวค่ะแต่ได้รับการสนับสนุนจากทางนาโต้ซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ในตุรกี ปรากฏการณ์เช่นนี้ค่ะอาจจะกล่าวได้ว่าเข้าทางของฝ่ายสหรัฐอังกฤษและก็เยอรมันทีเดียวนะคะเพราะมีกองกำลังนาโต้เป็นเครื่องมืออยู่แล้วเพียงแค่รอเวลาเปิดฉากการรุกเข้าไปในซีเรียโดยข้ออ้างที่ว่าต้องการเข้าไปยุติความวุ่นวายที่เกิดขึ้น และท่ามกลางการเรียกร้องของประธานาธิบดีปูตินที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นการเยือนตะวันออกกลางและพ่วงด้วยการเรียกร้องไม่ให้ต่างชาติเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาการสู้รบในซีเรียโดยอ้างว่าเป็นปัญหาภายในที่ซีเรียนั้นจะต้องแก้กันเองพร้อมทั้งได้จับมือกับจีนเพื่อใช้สิทธิวีโต้กับการส่งกองกำลังของ ยู เอ็น เข้าไปในซีเรีย โดยมีฝรั่งเศสค่ะที่เพิ่งจะมีนายออลองเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ที่หัวนะคะค่อนข้างจะไปทางสังคมนิยมแอบเห็นด้วยไปกับการวีโต้ครั้งนี้ การเคลื่อนย้ายกำลังพลไปประชิดชายแดนของตุรกีที่มีนาโต้หนุนหลัง นักวิเคราะห์หลายสำนักค่ะต่างก็ออกมาตั้งคำถามดังๆกันเลยนะคะว่าหรือว่ากระสุนปืนจากกองกำลังของรัฐบาลซีเรียที่ไปสอยเอาเครื่องบินรบของตุรกีจะมีพลังให้กองกำลังของนาโต้พังประตูจากตุรกีเข้าไปสู่ซีเรียโดยไม่สนใจใยดีกับเสียงวีโต้ของรัสเซียและจีนอีกต่อไป